สาวถึงกับงง มีดพับถูกยึดที่สุวรรณภูมิ โผล่ขายในกลุ่มออนไลน์ กลายเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลค่ะ เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2568 ผู้ใช้เฟซบุ๊กสาวรายหนึ่งได้โพสต์ร้องเรียนว่า พบมีดพับส่วนตัวของตนเอง ที่ถูกเจ้าหน้าที่ยึดไว้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา ถูกนำไปประกาศขายในกลุ่มซื้อขายออนไลน์ โดยผู้โพสต์ตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีการทุจริต หรือการปฏิบัติเชิงมิชอบภายในหน่วยงานของท่าอากาศยานไทยค่ะ ผู้โพสต์เล่าแบบนี้ เหตุการณ์ถูกพบเมื่อคืนวันก่อน โดยเจอโพสต์ขายมีดในกลุ่มออนไลน์ ซึ่งโพสต์นั้นถูกปิดการขายไปแล้ว เพราะมีคนซื้อไปแล้ว แต่ผู้โพสต์ก็ได้ทักหาผู้ขายค่ะ และก็เข้าไปคอมเมนต์ด้วยว่า มีดนั้นเป็นของเรา และขอให้ผู้ขายติดต่อกลับ เพื่อสอบถามที่มาของมีด ผู้ขายตอบกลับว่าให้โอนเงินก่อนถึงจะส่งของให้ และหลีกเลี่ยงการชี้แจงแหล่งที่มา จากนั้นก็ได้ลบโพสต์และข้อความแชทออกไป ก่อนจะกลับมาคุยกันอีกครั้ง โดยอ้างว่าตกใจเลยลบทุกอย่างค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ผู้โพสต์ได้ระบุว่าไม่ได้ต้องการรับมีดคืน แต่ต้องการความจริงว่าของกลางจากสนามบินหลุดออกมาขายข้างนอกได้อย่างไร และต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบว่ามีการทุจริต หรือการประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่หรือไม่ โดยผู้โพสต์ก็ได้แจ้งติดต่อไปทาง AOT และได้รับคำแนะนำให้แจ้งไปยังปปท.ซึ่งผู้ร้องเรียนได้ดำเนินการแจ้งไปยังปปท.เรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าหน้าที่ปปท.แจ้งให้รอความคืบหน้าภายใน 1-2 สัปดาห์ และกรณีเงียบให้โทรติดตามค่ะ ผู้ร้องเรียนระบุด้วยว่ามีหลักฐานแชทและภาพจากโพสต์ในกลุ่มออนไลน์ พร้อมยืนยันข้อมูลทั้งหมด และเตรียมดำเนินคดีจนถึงที่สุด หากพบการกระทำผิด โดยชี้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่กรณีเดียว เพราะของมีมูลค่าอื่นที่เคยถูกยึด เช่นของสะสม หรือน้ำหอมราคาแพง ก็ไม่ควรถูกนำออกมาจำหน่ายในตลาดมือสอง และล่าสุดค่ะ AOT ได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่า ขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอให้ผู้เสียหายส่งรายละเอียดผ่านช่องทางอินบ็อกซ์ของ AOT Official เพื่อให้นำข้อมูลไปติดตาม และตรวจสอบตามกระบวนการจัดการข้อร้องเรียนต่อไป ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN